ดีกว่าสำหรับน้องยูจิน
จ้ะ
ช่วงนี้กำลังน่ารักเลยพัฒนาการแบบว่าแฟนคลับกำลังติดเลย
ค่ะ
ยังไงบ้าง
อุ้ยศัพท์ใหม่เกิดขึ้นทุกวัน
ใช่ใช่
พูดอะไรที่แบบแปลกใหม่แล้วก็น่ารักแล้วก็เหมือนเป็นเด็กจิตใจดี คือ
น่ารักมาก
ตอนเจนนี่ท้องรอบที่แล้วอ่ะน้องจะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่รอบเนี้ยเขาจะจุ๊บจุ๊บท้องเจนนี่ทุกวันว่าแบบ baby พี่รออยู่นะอีก5 ชั่วโมงออกมาใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาจะถามทุกวันออกมาวันไหนอะไรเงี้ย
อีก 5 ชั่วโมง
แต่เขาจะพูดศัพท์อะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเก่งขึ้นว้าว
ว้าวทุกวันอ่ะ อยู่ดี
อ๋อหนูนึกออกแล้วเมื่อวานใช่ไหมอะไรเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่ใหม่เราแบบ happy แต่น้องน่ารักแล้วก็รู้สึกถึง mindset เขาที่ดีขึ้นเรื่อยๆเราดีใจที่เราได้ปลูกฝังสิ่งดีๆให้เขาต่อให้เราอาจจะไม่ใช่แบบนั้นมาก่อนแต่วันนี้เราให้ลูกแบบเต็มที่มาก
เราชอบพูด ว่าเราเป็นครอบครัวกันนะ
เราเป็นครอบครัวกันนะเราให้อภัยกันกินข้าวกันกอดกันอะไรเงี้ยพูดน่ารัก
กินข้าวเป็นครอบครัว
อะอย่างอันนี้ท้องนี้เป็นยังไงบ้าง
ห้องนี้ตอนนี้5 เดือนครึ่งแล้ว ก็ทำงาน Miss U อย่างเดียวเพราะว่าไม่ได้ไปคอนเสิร์ตก็มีขายของกับทำ Miss Universe ก็น้องแข็งแรงดีค่ะได้ลูกสาวสองสาวเลย2 คนนะคะก็รอติดตามว่าคนไหนจะเป็นนักร้องคนไหนจะเป็นนักธุรกิจ
แต่กระโปรงแหวกไปนะ กระโปรงแหวก
ค่ะพัฒนาการน้องดีค่ะตัวอ้วนจ้ำม่ำกว่ายูจินกินเยอะด้วยคนนี้นะ
เจนบอกว่าทุกครั้งที่กินอ่ะ
จะดิ้นแบบรับเลยว่าของกินแม่กินมาแล้วอะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็ดิ้น
ก็เลยคิดว่าน่าจะอ้วนแน่นอน
<laughs> ก็รอชมความน่ารักของลูกๆกันต่อไปค่ะ เลิกแล้วค่ะเลิกแพ้แล้ว
อย่างล่าสุดที่เกิดการโพสต์ในโซเชียลเรื่อง เลิกหรืออะไรใดๆมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเล่าให้ฟังนิดนึง
อ๋อ แกล้งกันเนี่ย
เออ
อ๋อได้โพส
เป็นนินทาเมียในกลุ่มแล้วลืมว่าเมียก็อยู่ด้วยแต่นินทาแบบน่ารัก
อ๋อ เออ
แล้วเขาก็บอกว่าเออเมียอยู่ในกลุ่มนินทายากกว่าหนูก็เลยบอกว่าเอองั้นก็เป็นเพื่อนกันไม่ต้องนินทาง่าย
เออ
คนก็เลยแคปไปลงกันเต็มเลยทีนี้กลายเป็นว่าพี่เจนนี่เลิกกันจริงเหรอไม่ไม่ไม่ค่ะน่ารักเหมือนเดิมแกล้งกันบ้างหยอกกันบ้างชิวๆใจๆเอามีมเอามีม
โพสเอามีม
อืมก็คือเป็นการเล่นๆกันเฉยๆเออ
เล่นกัน ใครจะปล่อยให้เลิก
เออ
ค่ะ
ตอนสุดท้ายเวลามันโพสต์ออกไปแล้วมันดราม่าไหม
จริงๆมันก็มีดราม่าแต่ตอนแรกอะหนูก็ไม่คิดว่ามันจะยิ่งใหญ่จะเป็นข่าวแต่คนสนใจเยอะมากโพสต์นั้นอะเป็นเกือบแสนไลค์ก็แบบอุ้ยตายละงั้นก็คิดใหม่ดีกว่าใช่
เหรอ โพสไหน
โพสต์ที่เขาโพสต์ว่าเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอะทุกคนอยากให้จอยมากกว่าสุดท้ายถ้าอยากรู้อะไรพวกเราไลฟ์สดทุกวันเข้ามาชมกันได้มาดูมาถามกันได้เห็นกันทุก
อ๋อ อายุเพื่อน
อืม
วันอยู่แล้ว
อืมตอนนี้คุณสามีเขารักเรามากขึ้นดูแลเรามากขึ้น
ดูแลแล้วก็เหนื่อยเพราะว่าลูกคนโตกำลังแบบ พัฒนาการดีเลยแล้วคนเล็กมาท้องอีกเมียก็อดแอดอดแอดไหนไหมช่วงนี้
ไม่เป็นไรครับชินแล้ว
ชินแล้ว สนุกค่ะ สนุก happy แล้วก็วางแผนอนาคตไว้ก็ลูกสองก็กำลังสวยแล้วค่ะ
ยิวเหมือนเราได้ลูกผู้หญิงใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนย้อนกลับไปตอนนั้นเหมือนแบบตอนที่ยิวรู้ตอนแรกใช่ไหมว่าแบบเป็นผู้หญิงแล้วเหมือนแบบมันมีกระแส
อ๋ออยู่ตกใจ
ตกใจเออหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเหมือนที่บอกผมเอามีมเลย
รู้อยู่แล้ว
เนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่ามันคือ มันช่วงนี้เราก็จะพยายามเล่นอะไรที่เรามีความสุขมากกว่า เราจะแบบช่วงนี้ผมกับเจนก็จะแบบเราโพสอะไรที่มันไร้สาระเพื่อให้ FC มีความสุขมากขึ้นนะเพราะว่าสถานการณ์อะไรต่างๆ มันเครียดนะเราก็แบบพยายามทำอะไรให้มันมีเสียงหัวเราะอยู่ตลอดทุกวันทุกวันนะครับ เราทำงานแต่ละวันก็เครียดอยู่แล้วในการเล่นโซเชียลอ่ะพี่ไม่ต้องมาโฟกัสเลยว่าแบบเราจะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมจะแยกเป็นสอง part ยัดไว้โซเชียลไว้ทำงานก็ทำงานไว้อีกส่วนหนึ่งผมก็ไว้คลายเครียดกับครอบครัวอย่างเงี้ยเพราะเราก็ทำงานเหนื่อยกันอยู่แล้วขอให้มีความสุขในโซเชียลดีกว่าไม่ต้องจริงจังอะไรมาก
แล้วตอนแรกอาจจะปิดบังเพศ แต่ไปซาวครั้งแรกก็คือหันมาให้เห็นเลย ทั้งพ่อทั้งแม่คือฮะยังไม่ได้แบบดูผลอะไรเลยก็คือเฮ้ยลูกสาว
ตั้งเห็นตั้งแต่ตอนอัลตราซาวด์กี่เดือน
3 เดือนครั้งแรกที่อัลตราซาวด์เขาหันให้เห็นเลยค่ะ
เพราะมุมมันเป๊ะมากครับหมอบอกว่าเว้ยนี่มุมนี้เห็นได้เลยนะ
ใช่ แล้วบอกหมอพยายามหมุนได้ไหมคะอยากเห็นว่ามันอยู่ตรงไหนนึกว่าผู้ชาย
แล้วก็ไม่เชื่อ
ไม่มี
หมอบอกก็ไม่เห็นจูผมบอกเอ้ยอาจจะจูเล็กหรือเปล่า อาจจะจูเล็กหรือเปล่า
ก็เลยรอผลนิฟสรุปผลนิฟออกได้ลูกสาวค่ะ
แล้วตอนนี้เตรียมความพร้อมอะไรยังไงถึงเรื่องชื่อหรืออะไรใดๆอะไร
โอ้ชื่อคิดหนักมาก วันหนึ่งก็อยู่
ยังทะเลาะกันไม่จบนะ
ยังไม่จบค่ะยูมีในใจใช่ไหม
ถ้าเดี๋ยวผมคิดว่าให้ยูจินตั้ง
อ้าวยูจินชอย
ให้ยูจินตั้ง
แล้วยูจินตั้งว่าอะไรรู้ไหมขนมจีน
ขนมจีนเขาพูดเองเลย
ใช่ค่ะ
ไม่นะเขาเสียม
ชอบชอบชอบ
ตอนแรกชื่อเขาตั้งชื่อ
ยูสุ
ยูสุ
เพราะว่าเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ผมก็ทำแบรนด์รอไว้เลยแบรนด์ยูสุ
เออ
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรที
แต่ว่าเดี๋ยวรอเคาะอีกทีหนึ่ง
ก็เดี๋ยวเรามาประกาศให้ทุกคนได้
ใช่ค่ะ
โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคจ้า
insert นะคะ
พอฝากแบรนด์แล้วพอเลย
มิสยูนิเวิร์ส
มิสยูเวสเป็นยังไงนะ
มิสยูนิเวิร์สอะไรนะ มิสยูนิเวิร์สนครศรีธรรมราชค่ะ
หนูเป็นมิสอะไรนะคะ
มิสอะไรนะ
มิสอะไรคะ
มิสอะไรคะ
ยูจินชอย
ยูจินชอย
ร้องเพลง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 อ่ะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
เลยชนกันเลยร้องเพลงแข่ง
เปลี่ยนกันร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องเพลงแข่งกันเลยแบบนี้เลย
ดาราสาว
อ่ะดาราสาวซ้อมถือไม้ลูก
ซ้อมถือไม้ซ้อมถือไม้
โอเคไม่เอาไม่เอา
สู้กันนี่ร้องคู่กันเลย
อ่ะโหลโหลเนี่ยหนูลองร้องดิมันออกหรือเปล่าเสียงที่ไม้หนูอะไม้หนูมีเสียงไหมคะ มีไหมคะเอ้ย
เสียงขนม
เออได้ค่ะแกะ
ขนมขอขนม
อ่ะหนูลองแกะดิมันมีหนูลองแกะดิว่ามีอะไรข้างใน
ซื้อมา
หรอซื้อมาจากไหนลูก พาไปหน่อยได้ไหมคะ ตรงไหนคะ พาไปได้ปะคะ ข้างบนตรงนี้เหรอคะ อ๋อ มีขายแบบนี้เหรอ อ๋อ
คุณขายยัง เพิ่งขาย
น้องชื่ออะไรจะให้น้องชื่ออะไรดี
น้องชื่ออะไรคะ น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรคะ
น้องอยู่ยูชื่ออะไร
เบบีชื่ออะไรคะ
เบบีชื่ออะไร
ยูจินอยากให้น้องชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรนะ
อยากมีน้องไหม
ชื่อแอร์
ให้น้องชื่อแอร์
ชื่อแอร์เหรอคะ
อยู่ๆให้น้องชื่ออะไรตั้งชื่อน้องว่าอะไร
ให้น้องชื่อแอร์
มีชื่อยังมีชื่อน้องยัง
มีชื่อยัง
น้องอยู่ยูเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะ
นี่นะครับกลุ่มผู้ใหญ่ลุมเด็กนะครับ
แรงมากเราไปอยู่ใน story เหรอ
แรง
สัมภาษณ์ยูจิน
สัมภาษณ์ยูจินอยู่
ยูจินค่ะ
ดาราสาวถูกสัมภาษณ์
น้องชื่ออะไรนะ
ฝึกไว้ฝึกไว้เดี๋ยวขึ้นแท่นเป็นดาราสาวละ
นี่ครับแกล้งเด็กนะครับเด็กกลัวหมดแล้ว
ยูจินเก่งมากยูจินไม่กลัวไหนยูจินขยับ
ไม่ต้องแอบไปครับเอามาลินอยู่ไหนครับไม่ต้องแอบไปครับ
ยูจินขยับ
พี่หนุ่มครับ
พี่หนุ่ม
คนนี้นะครับ
โหนกระแสเหรอ
ไอ้โหนกระแสเลยเหรอ
ยูจินขาเขย่าไหมสิคะมีอะไรอยู่ข้างในนะดังอุ้ยอุ้ยมันกินได้ไหมคะเฮ้ยไหนขอดูหน่อยได้ไหมคะ
นั่งกันสักพักก็
เฮ้ยมาเรามาลองแกะไหมเรามาลองแกะไหมโอเคนะเปิดฝามานั่งเปิดฝากันมา
นั่งแล้วล่าสุดนั่งแล้ว
มามีอะไรมาเปิดฝาดูหน่อยเนี่ยเอา
ไม่เอา
เอาไม่ให้แล้ว
ไม่ให้แล้วเหรอเนี่ยเรานั่งเล่นกันแล้วไง นั่งปะ
เอ๊ะตุ๊กตาไปไหนนะ
เฮ้ยหนูได้ตุ๊กตาสีอะไร
ร้อน
หนูนั่ง
ตาสีอะไร
หนูนั่งหนูนั่ง
เพราะไม่ได้บอกนะว่าน้องร้อนฉันบอกเอง
ไปนั่งข้างในกันปะ
ไปแล้ว
ไปไหม
จะอยู่กับพี่ๆใช่ไหม อยู่กับป้าน้อยสุดฤทธิ์
สองสามขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงนะ